เซ่กับบาเฮียฟลูมิเนนเซ่กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งเกมแรกก็อย่างที่ทราบกันว่าแพ้มา 0-1 ก็ ช่วงหลังเนี่ยผลงานของฟลูมิเนนเซ่ไม่ค่อยดีนักนะครับไม่ชนะใครมา 3 เกมแล้วนะก็ผลงานในบ้านยังถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับ5เกมหลังชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นฟาบิโอแนวรับมีเรเน่นะครับมีเฟเตสเตียโกซินวานะครับแล้วก็คูก้ามิดฟิลด์จะเป็นมาติเนลลี่นะครับเฮอร์คูเลสแล้วก็อาคอสตาส่วนแนวรุกจะเป็นเซอร์นาโมเรโนแล้วก็คาโน่นะครับทีนี้มาดูบาเฮียเกมทีมเยือนกันบ้างชนะมาในเกมแรกนะครับเกมนี้ก็คงรัดกุมเพราะว่าเสมอก็ผ่านเข้ารอบทันทีผลงานโดยรวมช่วงหลังถือว่าดีเลยครับ5นัดหลังชนะ4แพ้ไปแค่เกมเดียวส่วนเกมเยือน5เกมหลังชนะ2เสมอ3นะครับก็เกมนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นโรนัลโดสตราด้านะครับแนวรับมีอาริอัสมีดาวิดดูอานะครับมีรามอสลูเซียโนมิดฟิลด์เป็นตอลูคัสนะครับมีนิโคลัสอาเซเวโดนะครับมีเอเดเมียเอเวอร์ตันลิฟนะครับเคกี้แล้วก็หน้าเป้าเป็นวิเรนโคเซ่นะครับการพบกันของคู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังฟูมิเนเซ่ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับวันนี้เขามองว่าเจ้าถิ่นครับฟูมิเนเซ่เป็นต่อเล็กน้อยเสมอเนี่ยอาจจะเจ็บหน่อยนึงนะครับผมมองว่าคู่นี้มันเบียดคู่ขี้สูสีนะบาเฮียช่วงหลังก็ผลงานดีนะและเกมนี้น่าจะมารับแน่นๆแล้วรอโต้กลับนะฮะเชียร์ไปที่บาเฮียครับเกมนี้มีสิทธิ์เสมอค่อนข้างสูง